สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะแนะนำการใช้งานรีโมทเครื่องปรับอากาศแบบไร้สาย และรีโมทแบบมีสายของยี่ห้อไดกิ้นสำหรับการใช้งานทั่วไปเบื้องต้นให้กับเพื่อนๆครับ การปรับตั้งค่ารีโมทเครื่องปรับอากาศแบบไร้สายยี่ห้อไดกิ้นเบื้องต้น ที่ตัวรีโมทแบบไร้สายนั้นนะครับ ปุ่มที่ใช้ในการเปิดและปิดเครื่องปรับอากาศก็จะมีสีส้ม และมีข้อความ on off เขียนกำกับไว้ใกล้กับปุ่มครับ โดยถ้ากดปุ่มนี้1ครั้งนะครับ ที่ตัวรับสัญญาณรีโมทก็จะมีเสียงดังบิ๊บ1ครั้ง และมีไฟแสดงสถานะการทำงานครับ แสดงว่าเครื่องปรับอากาศนั้นเริ่มต้นทำงานครับ หลังจากนั้นนะครับให้สังเกตที่รีโมทครับว่ามีรูปสัญลักษณ์เกล็ดหิมะหรือไม่ ถ้ามีรูปดังกล่าวนะครับ แสดงว่าอยู่ในโหมดการทำความเย็นครับ ในการตั้งค่าอุณหภูมินะครับ ก็จะมีปุ่มลูกศรขึ้น และมีข้อความอัพกำกับไว้ คือใช้ปรับอุณหภูมิในห้องให้สูงขึ้นครับ และมีปุ่มลูกศรลงนะครับ และมีข้อความดาวกำกับไว้ คือใช้ปรับอุณหภูมิให้ลดลง คือห้องจะเย็นขึ้นครับ โดยจะสังเกตอุณหภูมิที่ปรับจากจอแสดงผลครับ การปรับระดับแรงลมที่ fan coil นั้นนะครับ ก็จะกดปุ่มที่เป็นรูปพัดลมที่มีข้อความแฟนกำกับไว้ครับ โดยจะมีอยู่ 3 ระดับนะครับ คือระดับ Low Medium และ High ครับ ที่จอแสดงผลนะครับ ระดับความแรงของลมที่ fan coil อยู่ที่ระดับ High คือแรงลมระดับสูงสุดครับ ถ้ากดปุ่มแฟน1ครั้งนะครับ ที่จอแสดงผลความแรงของลมจะอยู่ที่ระดับ Low คือแรงลมระดับต่ำสุดครับ และถ้ากดปุ่มอีก1ครั้งนะครับ แรงลมก็จะอยู่ในระดับมีเดียมคือแรงลมปานกลางครับ และถ้ากดปุ่มอีก1ครั้งนะครับ แรงลมก็จะอยู่ที่ระดับ High คือระดับแรงลมสูงสุดครับ เมื่อเปิดฝารีโมทออกมานะครับ ในปุ่มโหมดนั้นก็จะมีการทำงานอยู่ 3 โหมด คือโหมดแฟนจะมีสัญลักษณ์เป็นใบพัดลมครับ หมายถึงที่คอยเย็นนั้นจะทำงานในโหมดพัดลม ซึ่งจะไม่มีความเย็นออกมาในห้องครับ และถ้ากดปุ่มอีก1ครั้งนะครับ ก็จะเป็นโหมด dry ที่มีสัญลักษณ์รูปหยดน้ำครับ ซึ่งโหมดนี้นะครับ ก็จะใช้ควบคุมความชื้นภายในห้องครับ และถ้ากดปุ่มอีก1ครั้งนะครับ ก็จะเป็นโหมด cool ก็จะมีสัญลักษณ์รูปเกล็ดหิมะ คือการทำความเย็นในห้องครับ ซึ่งควรตั้งค่าให้อยู่ในโหมดนี้ไว้ครับ เมื่อต้องการปิดเครื่องปรับอากาศนะครับ ให้กดปุ่ม Off สีส้ม 1 ครั้ง ที่ตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับ ก็จะมีเสียงบีบและไม่มีไฟแสดงสถานะการทำงานครับ แสดงว่าเครื่องปรับอากาศเครื่องนี้หยุดการทำงานครับ การปรับตั้งค่ารีโมทเครื่องปรับอากาศแบบติดผนังยี่ห้อไดกิ้นเบื้องต้น ที่รีโมทแบบติดผนังนะครับ ปุ่มที่ใช้เปิดปิดเครื่องปรับอากาศนั้นก็จะมีสัญลักษณ์วงกลมที่มีขีดกลางครับ โดยถ้ากดปุ่มนี้ 1 ครั้งนะครับ ไฟสีเขียวก็จะติด แสดงว่าเครื่องปรับอากาศทำงานครับ และสังเกตข้อความ cool ที่จะแสดงอยู่ที่หน้าจอนะครับ แสดงว่าเครื่องปรับอากาศนี้กำลังอยู่ในโหมดการทำความเย็นอยู่ครับ ในการปรับตั้งค่าอุณหภูมินะครับ ที่ปุ่มก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปเทอร์โมสตัทครับ โดยปุ่มที่อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะหมายถึงการปรับอุณหภูมิให้ลดลงคือห้องจะเย็นขึ้นครับ ส่วนปุ่มที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือการปรับอุณหภูมิให้สูงขึ้น และเมื่อปรับอุณหภูมิตามที่ต้องการแล้วนะครับ ให้ทำการกดปุ่ม Enter ที่อยู่ตรงกลางเพื่อเป็นการยืนยันครับ ส่วนปุ่มเมนูที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการปรับตั้งค่าโหมดต่างๆครับ โดยถ้ากดปุ่มนี้ 1 ครั้งนะครับ จากตัวอย่างก็จะเป็นโหมด fan หมายถึงที่คอยเย็นนั้นจะทำงานอยู่ในโหมดพัดลม ซึ่งจะไม่มีความเย็นออกมาในห้องครับ และถ้ากดปุ่มนี้อีก 1 ครั้งนะครับ จากตัวอย่างก็จะเป็นในโหมด dry ซึ่งโหมดนี้จะใช้ควบคุมความชื้นครับ โดยเครื่องปรับอากาศจะทำหน้าที่รีดความชื้นในอากาศออกมาให้มากที่สุด โดยจะไม่สนใจว่าอุณหภูมิในห้องนั้นเท่าไหร่ เหมาะสำหรับเปิดใช้งานตอนฝนตกหรือตอนอากาศหนาวเย็นครับ และถ้ากดปุ่มนี้อีก 1 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นในโหมด cool คือการทำความเย็นในห้องครับ ซึ่งควรตั้งค่าให้อยู่ในโหมดนี้ครับ ในการปรับระดับแรงลมนะครับ ที่ fan coil นั้นก็จะกดปุ่มที่เป็นรูปพัดลม 1 ครั้งครับ และที่จอแสดงผลนะครับ ก็จะขึ้นระดับแรงลมอยู่ทั้งหมด 3 ระดับครับ จากรูปตัวอย่างนี้นะครับ ที่จอแสดงผลก็จะอยู่ในระดับ High คือแรงลมสูงสุดครับ ในการลดแรงลมลงนะครับ กดปุ่มลูกศรลง 1 ครั้ง ก็จะลดแรงลมเหลือระดับมีเดียมปานกลางครับ และกดปุ่มลูกศรลงอีก 1 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการลดแรงลมเหลือระดับโลคือแรงลมต่ำสุดครับ และถ้ากดปุ่มลูกศรลงอีก 1 ครั้งนะครับ ก็จะอยู่ในโหมดออโต้ครับ ในการเพิ่มแรงลมนะครับ โดยการกดปุ่มลูกศรขึ้น 1 ครั้ง ก็จะเป็นการปรับระดับแรงลมขึ้นมาที่ระดับ Low Medium และ High ครับ และเมื่อเราปรับระดับแรงลมได้ตามต้องการแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม Enter เพื่อเป็นการยืนยันครับ ที่จอแสดงผลนะครับ ก็จะแสดงการทำงานของเครื่องปรับอากาศในโหมดการทำความเย็น ซึ่งมีข้อความคำว่า cool ครับ โดยปรับอุณหภูมิอยู่ที่ 22 องศา และปรับระดับแรงลมสูงสุดครับ และเมื่อต้องการปิดเครื่องปรับอากาศนะครับ ให้ทำการกดปุ่ม power อีกหนึ่งครั้ง ไฟสีเขียวก็จะดับหมายถึงเครื่องปรับอากาศไม่มีการทำงานครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, ale, ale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 .